พาทุกคนชมดอกหญ้าแสนสวยนะคะ ทุกคน ดอกหญ้าแสนสวยสีชมพู เชื่อว่าทุกคนคงจะเคยเห็นกันใช่ไหม บ้านรักจังก็มีนะ สวยงามมากๆเลยค่ะ บ้านเพื่อนๆหลายๆคนก็จะมีเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ส่วนใหญ่ดอกไม้ดอกนี้นะคะ เขาก็จะชอบอยู่ตามทุ่งหญ้า ทุ่งนานะคะ แต่เขามาเกิดที่สวนลานดินที่บ้านของรักจังด้วยทุกคนค่ะ รักจังตื่นเต้นดีใจมาก รักจังเคยไปเห็นเขาอยู่ตามทุ่งนาเนาะ สวยงามมากๆเลย ตอนนั้นรักจังก็ดึงต้นพันธุ์ของเขามาปลูกไว้ที่สวนเหมือนกัน แต่ว่าอยู่หน้าบ้านนะคะ ทุกคน ทุกวันนี้เขาก็กระจายเต็มอยู่หน้าบ้านเหมือนกันนะ เพราะว่ารักจังชอบดอกของเขาไง ดอกของเขาจะเป็นสีชมพูหวานๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าใครรู้จักชื่อเขานะว่าเขาชื่อดอกอะไร เดี๋ยวจะถามพ่อนะคะ พ่อเคยบอกเหมือนกันว่าดอกชื่ออะไร เขามีชื่อเหมือนกันนะ แต่รักจังไม่รู้จักชื่อเขา เป็นดอกไม้ป่าที่เขาสวยงามแล้วก็ทนทานมากๆเลยเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ ต้นของเขาก็จะเป็นเลื้อยทอดตามดินแบบนี้ไปนะคะ ทุกคนค่ะเห็นไหมคะเขาเลื้อยทอดไปตามดินแล้วเขาก็จะออกดอกเนี่ยค่ะ บานสวยงามมากๆเลยทุกคนนี่ค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีเยอะแยะกระจัดกระจายเต็มทุ่งลานหญ้าเลยนะคะ เดี๋ยวรักจังพาเพื่อนๆไปชมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าที่เกิดเองตามธรรมชาติสวยงาม แล้วรักจังจะพาไปดูดอกนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะเขากระจัดกระจายอยู่ตามทุ่งหญ้านะคะ อยู่หลายซอกหลายมุมเลย นี่พาเพื่อนๆไปชมนะคะ สวยมากๆเลยนี่เห็นไหมคะเขาออกดอก <laughs> บานรับแสงพระอาทิตย์นะคะ แสงตะวัน อันนี้เขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกไงคะนี่ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆสวยไหมดูดอกของเขาสิสวยงามมากๆเลย นี่รักจังอยากจะไปปลูกเขาไว้หน้าบ้าน แต่ก็เอาไปปลูกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าก็เขาก็ยังไม่ได้แบบว่าจัดระเบียบเรียบร้อยให้เขาเนาะเขารู้สึกว่าเขาจะกระจาย เขาเรียกว่าขยายพันธุ์สิเพื่อนๆเขาจะขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลย เพราะว่าเขาเป็นต้นที่ทนทาน นี่จะมาในซอกริมกำแพงแล้วนะคะ ทุกคนริมกำแพงรั้วสวนของน้องชายเองเห็นไหมคะเขาก็จัดกระจายอยู่ตามซอกดินซอกสวนโอ้เยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ความงามของเขาเนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆเลยเห็นไหมคะอู้สวยนี่ก็สวยสวยเขาสวยทุกดอกแหละค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยแล้วจังตกลงไปในร่องนะคะ ตรงนี้จะเป็นร่องริมสวนของน้องชายนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสวยงามมากเลยเพื่อนๆเยอะเยอะเยอะแยะดาดดื่นเต็มสวนไปหมดเลยอู้เพื่อนๆค่ะ นะคะ ตรงนี้จะอยู่ท้ายสวนแล้วนะคะ ท้ายสวนของบ้านรักจัง แล้วก็อยู่ริมรั้วของสวนของน้องชายนะคะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวรักจังพาไปอีกนะ สวน เขาเรียกดอกไม้ ในป่านะคะ เพื่อนๆมันจะมี ความธรรมชาติของเขาเนาะนี่ก็จะเป็นดอก อันนี้เพื่อนๆที่บ้านเพื่อนสวนบ้านเพื่อนก็ต้องมีเนาะดอกนี้ก็กระจุ่มกระจิ๋มน่ารักสีม่วงวันนี้วันเสาร์ด้วยไงคะสีม่วงสีม่วงอ่อนๆนะคะ ทุกคนสวยไหมสวยไหมไม่รู้เรียกดอกอะไรแต่น้องเป็นดอกหญ้าที่สวยงามไหมคะทุกคนนะคะพาทุกคนชมดอกไม้นะคะ ที่เกิดเองตามธรรมชาติสวยงามสวยงามมากตอนนี้ก็จะเจอกอหญ้าขวางแล้วนะคะ แต่ว่าด้านหน้าของกอหญ้าตรงนั้นก็จะมีดอกเมื่อกี้นะคะ ดอกสีชมพูเมื่อกี้ละลานตาสวยงาม <laughs> อ่ะ รักจังจะพากลับไปแล้วนะคะ ทุกคน รักจังเดินไปในท้ายสวนมันก็เลยเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือดอกหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามจริงๆเลย น้องช่างสวยงามอะไรแบบนี้นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวพาไปชม <laughs> เพื่อนๆอย่าพึ่งแล้วข้างหน้าเนี่ยเยอะเลยเพื่อนๆขาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เยอะเลยเยอะเลยเห็นไหมคะ นี่ดอกของเขาสวยเห็นไหมคะเขาโชว์บานโชว์แบบ รับแสงพระอาทิตย์นี่สวยไหมคะทุกคนสวยมากๆเลย พาเพื่อนๆชมบรรยากาศประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนี้ bye bye สวัสดีค่ะ